อยากเบิงข่าววันบันเทิงแซ่บๆอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube วันบันเทิงกดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe นำเด้อ
ตอนนี้ Facebook คือใช่เหมือนปิดไปแล้วแล้วก็หาไม่เจอเลยค่ะ มันเกิดผู้เสียหายขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ประมาณ 4 รายค่ะ เกือบแสนค่ะ แต่ไม่ถึงแสนค่ะ คือมันเป็นบทเรียนครั้งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ก็อยากจะบอกกับทุกคนเลยค่ะว่าแบบ ไม่ว่าจะมีเหมือนข้อความอะไรมาอีเมล ข้อความต่างๆเนี่ยอยากให้ตรวจสอบให้ละเอียดและถี่ถ้วนมากๆค่ะ ก็ยังมีความหวังอยู่ค่ะว่าอยากให้มันกลับคืนมาค่ะ เพราะว่าแบบกว่าผู้ติดตามเราจะแบบเราแบบสะสมมานานอะไรอย่างงี้ก็อยากให้มันกลับมาได้ค่ะ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 31 เลยค่ะ ตอนประมาณสัก 9:30 9 โมงเช้าค่ะ ครั้งแรกเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะมาเจอกับตัวเอง แล้วก็เป็นวันแบบส่งท้ายปีด้วยค่ะ ยอมรับเลยค่ะว่าแบบโอ้โหนอยๆทั้งวันเลยค่ะ เขาเรียกว่าแบบมาในคราบของคนรู้จัก คือในไลน์ค่ะ หนูขอเล่าตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะ คือเขา add ไลน์เป็นเพิ่มเพื่อนเข้ามาใหม่ เป็นไลน์กับคนเป็นผู้ใหญ่ที่เรารู้จักค่ะ แล้วก็เขามาทักขอ SMS ถามว่ามี SMS เข้ามาใหม่หรือเปล่า หนูก็เลยบอกเขาไปว่า SMS อะไรไม่มีค่ะแม่ เป็นคุณแม่ที่เรารู้จักแล้วก็สนิทมากๆค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะ SMS อันนั้นมันก็เด้งขึ้นมา มันเป็นรหัสเหมือน OTP ของ Facebook ค่ะ ที่เป็นรหัส 6 หลัก หนูก็เลยส่งให้ไป ใช่ ก็เลยส่งให้ไปเลยโดยแบบ ไม่รู้อะไรเลยค่ะ คือเขาแบบเหมือนมาทักหาข้อความแล้วสรุปหนูก็เลยสงสัย เพราะว่าตอนที่หนูเข้าไปใน Facebook อยู่ดีมันก็เด้งออกเลย ก็เลยทักไปถามไลน์ว่าทำไมแบบอุ๊ยทำไมแบบเป็นอะไรทำไมถึงมาแฮ็กเฟซหนูหรอมาเข้ามาเปลี่ยนรหัสหรออะไรเงี้ยเขาบอกว่างงซึ่งเราไปถามเห็นอีกไลน์หนึ่งค่ะเป็นไลน์คุณแม่ที่เราแบบให้ความเคารพมากๆเนี่ยทักไปในไลน์อีกไลน์หนึ่งที่ไม่ใช่ไลน์ใหม่ที่เด้งเข้ามาแล้วเขาบอกว่าไม่มีนะคะซึ่งไลน์เนี้ยเหมือนก็เป็นไลน์ปลอมขึ้นมาแล้วทุกอย่างคือเหมือนกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นรูปประจำตัวรูปหน้าปกของไลน์นี่คือแบบโอ้โหเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะแล้วเราก็แบบเหมือนพลาดไปในตอนนั้นเขาอะก็เลยเอา Facebook ของเราไปในทำในทางที่ไม่ดีค่ะแบบไปโพสต์ขายของขายกระเป๋าแล้วก็บางครั้งก็ เห็นนะคะมีคนคือแบบมีผู้เสียหายนี่คือเยอะมากๆได้โอนเงินค่ามัดจำไปด้วยค่ะมันเกิดผู้เสียหายขึ้นมาแล้วตอนนี้ประมาณ4รายค่ะเกือบแสนค่ะแต่ไม่ถึงแสนค่ะเขาจะดูเหมือนจากในแชทของเราเลยค่ะไล่เลยว่าเราคุยกับใครมีปฏิสัมพันธ์กับใครแล้วเขาก็จะทักไปหาคนคนนั้นแล้วก็ทักแบบว่ามีขายของมีคนหลงเชื่อแล้วก็เหมือนตอนนี้ค่ะก็มี ความเสียหายเพิ่มมากขึ้นยังไงหนูก็ฝากให้ทุกคนนะคะระวังไว้ด้วยว่าแบบในยุคปัจจุบันค่ะในโลกโซเชียลนี่คือมันแบบอันตรายแล้วคนที่ทำเนี่ยบอกเลยว่าแบบเป็นมืออาชีพอะค่ะแบบเป็นมิจฉาชีพตอนนั้นมันก็เป็นการส่งท้ายปีที่แบบ อาจจะไม่ค่อยดีนิดนึงแต่หวังว่าแบบในอนาคตมันจะมีอะไรที่ดีๆมากขึ้นค่ะยังไงก็ฝากเหมือนฝากเตือนทุกคนด้วยนะคะถ้ามี SMS หรือว่ามีข้อความทักเข้ามาขอรหัสต่างๆเนี่ยเราต้องคุยให้อย่างชัดเจนตัวของร็อคเองก็ได้ไปแจ้งความไว้แล้วเบื้องต้นค่ะแล้วตอนนี้ก็กำลังจะดำเนินการที่ไปปอท.ค่ะใช่แต่ตอนนี้ค่ะเหมือนยังปิดอยู่ต้องรอวันที่4ค่ะถึงจะสามารถไปแจ้งได้ค่ะไปลงบันทึกประจำวันเบื้องต้นค่ะแต่ในเรื่องเทคโนโลยีการหาคนร้ายนี่ก็ต้องดำเนินการต่อไปเพราะว่าต้องไปแจ้งที่ปอท.อีกหนึ่งรอบค่ะเพราะว่าเหมือนเขาเป็นโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีอยู่แล้วค่ะมีผู้เสียหายก็คือทางตำรวจที่หนูไปแจ้งที่สน.ที่ใกล้ที่สุดในตอนนี้นะคะก็บอกว่าให้ผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความด้วยตัวเองค่ะกับสน.ที่ใกล้เคียงที่ตัวเองอยู่ค่ะแจ้งเรื่องเลยว่าแบบโดนเหมือนมิจฉาชีพเนี่ยปลอม Facebook ไม่แฮก Facebook แล้วก็มาหลอกขายของคือ เป็นเคสแต่ละเคสเลยแต่ละคนก็มันไม่ใช่ตัวร็อคที่เป็นคนทำค่ะมันเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่เป็นคนทำค่ะก็ให้ไปแจ้งความอีกที่หนึ่งเลยค่ะเหมือนไม่คิดว่าเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องที่แบบเกิดขึ้นไวเกิดขึ้นได้กับเราขนาดนี้ค่ะดังนั้นก็คือเหมือนทุกคนน่ะก็คือแบบเหมือนมีโทรศัพท์ในมือถือมีแอปพลิเคชันที่พร้อมแบบที่จะโอนเงินจ่ายไวตลอดเวลาโดยไม่ได้ตรวจสอบให้มันอย่างชัดเจนถี่ถ้วนก่อนดังนั้นหนูมองว่าแบบตรงนี้มันก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะตอนนี้ Facebook คือใช่เหมือนปิดไปแล้วแล้วก็หาไม่เจอเลยค่ะเมื่อกี้นี้เลยคือแบบตอนแรกเหมือนตอนเช้าหนูก็ยังดูอยู่ยังเห็นฟีดเลื่อนได้ตามปกติแต่พอมาตอนนี้ค่ะก็คือหายไปแล้วก็สอนให้ตัวร็อคเองก็ต้องมีความรอบคอบในการตรวจทั้งข้อความทั้งอีเมล คือมันเป็นบทเรียนครั้งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะก็อยากจะบอกกับทุกคนเลยค่ะว่าแบบ ไม่ว่าจะมีเหมือนข้อความอะไรมาอีเมลข้อความต่างๆเนี่ยอยากให้ตรวจสอบให้ละเอียดและถี่ถ้วนมากๆค่ะก็ยังมีความหวังอยู่ค่ะว่าอยากให้มันกลับคืนมาค่ะเพราะว่าแบบกว่าผู้ติดตามเราจะแบบเราแบบสะสมมานานอะไรอย่างงี้ก็อยากให้มันกลับมาได้ค่ะ